รูปนี้ ผิวพรรณวรรณะเหมือนลงรักไว้แต่ยังไม่ได้ปิดทอง คือเข้มนะครับ ดำดีสีไม่ตก แต่ลีลาดูคล้ายๆกับแสงสุรีรุ่งโรจน์ ตอนร้องเพลงเก็บสังขายัดใส่กระเป๋า
การไม่คบบัณฑิต เอ้ย
ต่อไปรูปสุดท้ายนะฮะ
รูปสุดท้ายนะครับ ท่านมีนามว่า พระสรันทวันกิตติคุโน จากวัดสมณโกฏาราม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ มาในอุเทศเทศนาที่ว่ายังเวเสวติตาทิโส คบคนเช่นใดย่อมเป็นคนเช่นนั้นครับผม
เป็นรูปสุดท้ายในค่ำคืนนี้ เดี๋ยวให้โอกาสท่านนั่งทำใจให้สบายๆก่อน ใช้วิชากรรมฐานวิชาสมาธิ วิชาสมาธินะฮะ สมาธิ สมาธิ เอาละดูท่านจะตั้งหลักได้แล้วนะ ท่านตั้งหลักได้แล้วท่านหลับตาภาวนา หลับตาภาวนา คือรูปแรกๆตอนต้นรายการเนี่ยภาคที่หนึ่งท่านโชคดีมากเพราะอะไรฮะเราฟังกันเฉพาะพวกเราใช่ไหม มาท่อนที่สองช่องปลายก็โชคร้ายนิดเผอิญว่าท่านสดแดงเอียด อดีตอธิบดีกรมการศาสนาด้วยนะ แล้วก็ไม่ใช่พระพุทธศาสนาแห่งชาตินะไม่ใช่ ถ้าท่านเคยดำรงตำแหน่งผอ.พุทธศาสนาแห่งชาติแล้วพวกเราจะลำบากยิ่งกว่านี้ แต่ว่าท่านเนี่ยอธิบดีกรมการศาสนาและก็ศิลปากรท่านมีศิลปะในการฟังให้กำลังใจพวกเราเราก็สบายใจมาตอนท้ายๆนี่หนักเลยนะคิดว่าจะเบาสบาย เพราะว่าคุณโยมแม่ชีเนี่ยท่านมีลูกศิษย์เป็นชาวต่างชาติชาวฮ่องกงเป็นส่วนใหญ่ ท่านก็ต้องคิดบวกว่าแหมเป็นโชคดีของเราเหลือเกินนี่ เทศให้คนไทยตามนอกคอกนาฟังมานานแล้ววันนี้เป็นโชคดีเราจะได้เทศให้ชาวต่างชาติฟังซะบ้างนะ นี่ทุกคนเนี่ยฟังเงียบกริบหมดเลยแสดงว่าท่านเทศเข้าใจดีรู้เรื่องหมดเลยสองสามรูปวันนี้ฟังเงียบกริบไปแล้วโอ้โห คิดดูที่หลวงพ่อราชธรรมวาทีท่านยังขยุกขยิกให้กระนุงคะแนนแต่ว่าโยมมาจากฮ่องกงนั้นนั่งเงียบหมดเลยแสดงว่าโอ้สนใจท่านเทศ ผมยังนึกเลยว่าไม่มีโอกาสเทศอย่างนี้หรอกครับนี่ท่านก็ต้องคิดบวกเป็นไปทำนองนี้ เราจะได้มีกำลังใจพร้อมแล้วนะ
ครับ
พร้อมนะ
ครับ
เอาละพร้อมแล้วเอาลัทนาครับ พระมาจะโรกาธิปติสหัมปติ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ยังเว เสวติ ตาทิโส ติณบัดนี้อาตมภาพจักได้รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในเสวกถา ว่าด้วยการคบ เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี ของท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่มาประชุมกันณที่แห่งนี้ตามสมควรแก่เวลาสืบไป ดำเนินตามพระบาลีที่ว่า คบคนเช่นไร ย่อมเป็นคนเช่นนั้น ไหนจะหนีได้ถึงมงคลสูตรสามสิบแปดประการที่ว่า อเสวนาจะพาลานัง ปันดิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตะมัง ซึ่งแปลใจความว่าการไม่คบบัณฑิต เอ้ย การไม่คบคนพาล การคบบัณฑิต การบูชาบุคคลผู้ควรบูชา นี้เป็นมงคล การไม่คบ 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 การไม่คบคนพาลนี้หมายความว่า คนพาล ไม่ว่าเราจะคบ ในการยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด คบคนพาลแล้วมีคนพาลเป็นมิตร การยืนเดินนั่งนอนของเรานี้ ก็จะต้องพบกับ ความหวาดกลัว หวาดระแวงหวาดเสียวหวาดสะดุ้ง แต่ถ้าเราคบบัณฑิตแล้วล่ะก็ ก็จะพบ แต่ความสุขความสบายไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด อาตมภาพก็มีเรื่อง ที่จะ มาเล่า ให้ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายได้สดับตรับฟังในธรรมบท ชื่อว่าปัญหาพระอานนทเถระ ครั้งหนึ่งย่อๆสั้นๆมีใจความว่าพระอานนท์อยากทราบว่า กลิ่นอันสูงสุดทั้งหลาย คือกลิ่นอะไร อันว่ากลิ่นเกิดจากราก กลิ่นเกิดจากแก่น กลิ่นเกิดจากดอกหรือ ก็เลยสงสัยก็เลยไปถามพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามพระองค์พระองค์ก็ทรงตอบว่า ดูก่อนอานนท์ อันว่ากลิ่นอันสูงสุดในโลกนี้ก็ มีอยู่ เช่นว่า กลิ่นแก่นจันหอม แล้วกลิ่นอันสูงสุดยังมีอีกไหมพระเจ้าค่ะ พระอานนท์ก็ พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่ามีอีก กลิ่นดอกไม้ทิพย์บนสวงสวรรค์ หอมไม่ใช่ธรรมดาหอมทวนลมได้ด้วยแต่ไปไม่ไกล พระอานนท์ก็ถามตรัสถาม ทูลถามต่ออีกว่า ยังมีกลิ่นอันสูงสุดอีกไหมพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ก็ตอบว่ามีอีกอานนท์ กลิ่นอันสูงสุด นี้ หอมทวนลมก็ได้ ไม่ว่าจะไปในทางทิศ เหนือใต้ออกตกก็หอม กลิ่นนั้นคืออะไรเล่ากลิ่นนั้นคือกลิ่นของศีล ศีลของพระอริยบุคคล หรือท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่อยู่ในณห้องประชุมแห่งนี้ ไม่เชื่อลองดมดู กลิ่นนี้หอมพระพุทธองค์ทรงตรัสอย่างนี้ ประมาณนี้ จะเห็นได้ว่าอเสลอเสวนาจะพาลานังปันดิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานัง การเข้าการเข้าคบหาของพระอานนท์นั้น มุ่งไปทางการคบหาบัณฑิต และการคบหาในครั้งนี้ไม่ใช่ธรรมดา กลายเป็นการบูชาสักการะผู้มีพระคุณ ญาติโยมทั้งหลายจงภูมิใจเถิดที่ได้เกิดมาแล้วมีศีล ไม่ว่าจะเป็นศีลห้าศีลแปดศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดศีลสามร้อยสิบเอ็ดข้อจงภูมิใจเถิด ฉะนั้น อาตมภาพ ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลที่ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายได้บำเพ็ญมา จงมารวมเป็นตบะเป็นเดชะปราบปรามอุปัต ทวันตรายขอให้ท่านทั้งหลายเจริญในมนุษย์สมบัติร่ำรวยตลอดไปสวรรค์สมบัติให้มีอารมณ์ดีจิตใจดีตลอดไปนิพพานสมบัติก็ให้ดับจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเทศนาโวหารดังที่อาตมภาพได้รับประทานแสดงมา ก็สมสมัยได้เวลาขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
โอ้โห ไม่ผิดหวังเลยนะ รูปสุดท้าย มีลวดลายให้เราตื่นเต้น รู้สึกวาดลวดลายเป็นการปิดท้ายรายการ ทีนี้ผมจะ อานิมนต์นิมนต์นิมนต์ลงก่อนนิมนต์ลงก่อนนะ นิมนต์ลงก่อน โอเค คืออย่างนี้นะครับจะแจ้งให้ทราบว่า ผู้ที่ขึ้นประกวดสำนวนเทศนาในวันนี้ทั้งหมดสิบห้ารูป เราจะแจ้ง ว่ารูปไหน ได้ที่หนึ่งได้ที่สองได้ที่สาม หรือได้รางวัลชมเชย ได้รางวัล
รูปสุดท้าย คบคนเช่นไรย่อมเป็นเช่นนั้น รูปนี้ ผิวพรรณวรรณะเหมือนลงรักไว้แต่ยังไม่ได้ปิดทอง คือเข้ม นะครับ ดำดีสีไม่ตก แต่ลีลาดูคล้ายๆกับแสงสุรีรุ่งโรจน์ ตอนร้องเพลงเก็บสังขายัดใส่กระเป๋า อิติมีลูกคอ ยังเวเสวติ ตาทิโส ติอี แค่นี้ไม่ต้องใส่ลูกคอติอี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  เออมันเกิน ทีนี้ ตาสู้คน ดูมีความมั่นใจ แต่ไปพลาด การไม่คบบัณฑิต การไม่คบบัณฑิตเอ๊ะแล้วจะให้คบใครดีอ่ะ อันนี้ต้องระวัง คบคนพาล <coughs> คบคนพาล มีหวาดระแวง และหวาดเสียว เอ้หวาดเสียวนี่คงไม่ใช่คบกันอย่างเดียวละมั้ง ผมรู้ท่านคิดอะไร ทีนี้คำว่าเล่าเวลาเล่าเรื่อง ย่อๆสั้นๆเมื่อบอกว่าย่อ ก็ย่อไม่ต้องเติมสั้นมาอีก เรียกว่าใช้ศัพท์ฟุ่มเฟือย เล่าโดยสังเขป ภาษาจะสละสลวยกว่า ไปถามพระผู้มีพระภาคเจ้า ต้องมีคำว่าทูล ไปทูลถามปัญหา ไปทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้า นะครับ และก็ไม่ต้องไปชวนผู้ฟังร่วมดมกลิ่น ไม่ว่ากลิ่นนั้นจะเป็นกลิ่นอะไรก็ตามเล่าไปไม่ต้องชวนคนฟัง ร่วมดมกลิ่นเพราะถ้าเป็นกลิ่นหอมก็ดีไปถ้าเป็นกลิ่นตรงกันข้ามมันจะยุ่งกันใหญ่ ผมชี้เพียงเท่านี้แหละครับสามทุ่มแล้ว